กินอะไรดีครับลูกค้า
แดกอันนี้แล้วกัน
อะไรครับ นี่นะ
เงินสด
จ่ายเงินสดครับ เราจ่ายเงินสดอย่างเดียวครับ
ไม่พอ นับอยู่ทุกตู้
กินอะไร กินอะไร MK โอ้ รับเลยครับ นี่มันให้เปิดขึ้นเอง
ใช่ปะ
เปิดขึ้น เองครับ เนี่ยเปิดขึ้นนี้ครับ
นั่นเลยโอ้ยบ้านนอกอีหลีวะ
เห็นไหมครับ นะ
ได้เป็นเหรียญ10ด้วยมั้งเนี่ย
รออีก10 นาทีไหม
มีเหรียญ10ป่ะ
แค่นี้ครับ
เหรียญ10แน่นอน
โอ้โห
ชำระเงินได้หลายแบบครับ นี่ช่องรับเงินทอนนี่ครับ โอเค
บอกว่ายังถือนะเมื่อคืน
แค่นี้ก่อนครับ
แต่มันตกไม่เยอะนะ